เราเคยเจอปัญหาแบบนี้หรือเปล่านะหาของไม่เจอหาเท่าไหร่ก็เท่าไหร่ก็หาไม่เจอถ้ทั้งที่ของนั้นเนี่ยเพิ่งถืออยู่ในมือนะไม่นานมาน,นี้เองมันไม่ใช่ว่าเป็นของที่เราเก็บหรือว่าสะสมที่ใดที่หนึ่งไว้นานๆถึงเวลาจะหาหาไม่เจอจะเป็นของที่ เพิ่งจับเพิ่งถือมานะเมื่อสักครู่นี้เองอาจจะสิบนาทีที่แล้วนะหรือว่าไม่กี่นาทีที่แล้วเช่นดินสอปากกาแว่นตาอาจจะเป็นกุญแจหลายคนมีปัญหาแบบนี้นะเวลาจะเดินทางก็หากุญแจรถไม่เจอ ทั้งทั้งที่เมื่อสักครู่นี้ยังถือไว้อยู่เลยจะอ่านหนังสือก็หาแว่นตาไม่เจอทั้งทั้งที่เมื่อสักครู่นี้นะเพิ่งวางเอาไว้บนโต๊ะอันนี้ก็เกิดขึ้นนะวันหนึ่งก็หลายครั้งนะแล้วก็เกิดขึ้นแทบทุกวันก็ว่าได้โดยเพราะคนในเมืองนะซึ่งมีอะไรต่ออะไรต้องทำมากมายแล้วก็ชีวิตก็เร่งรีบ จถึงแม้อยู่ในวัดนะจะเป็นพระจะเป็นแม่ชีหรือว่าจะเป็นโยมก็คงมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันของวางไว้ไหนนะอันนี้มันเป็นเพราะเวลาเราวางของอะไรก็ตามเนี่ยเราทำโดยไม่รู้ตัวที่วางโดยไม่รู้ตัวก็เพราะว่าตอนนั้นใจไปจดจ่ออยู่กับของอีกชิ้นหนึ่งที่เรา อยากจะจับนะอยากจะถืออยากจะใช้เช่นนะกำลังถือกุญแจอยู่นะแต่ว่าเห็นโทรศัพท์นะก็เลยวางกุญแจแล้วก็จับโทรศัพท์นะเพื่อเช็คข้อความตอนนั้นใจมันไปอยู่ที่โทรศัพท์แล้วคราวนี้จะจับหรือจะถือโทรศัพท์ให้ได้นี่ก็ต้องวางของที่มีอยู่ก่อนวางของที่มีอยู่ในมือ,อก่อนนะก็วางโดยที่ไม่ไม,ไม่ไม่รู้ตัวก็วางได้ พะตอนนั้นอยากจะจับอยากจะถือโทรศัพท์มากกว่าไอ้ตอนที่เราวางโทรศัพท์เนี่ยไอ้ตอนที่เราวางกุญแจเนี่ยนะอาาไม่รู้ตัวหรือว่าไม่ใส่ใจใช้โทรศัพท์เสร็จทำโน่นทงน,นี้สักพักนึกขึ้นมาได้ถึงเวลาจะใช้กุญแจนะขับรถนึกไม่ออกว่าวางกุญแจไว้ที่ไหนจากทั้งที่เพิ่งถือไว้เมื่อสักหนาทีที่แล้วนี่เอง แล้ววันหนึงวันหนึ่งก็เป็นอย่างนี้อยู่หลายครั้งนะสังเกตรหรือเปล่าเราก็เลยต้องหาเราซื้อเราการหาของที่พึ่งจับพึ่งถือไปนะวันวันหนึ่งวันหนึ่งก็คงจะใช้เวลาแบบนี้ไม่น้อยในการหาทั้งทั้งที่ก็ไม่ใช่เป็นคนแก่ขี้ลงคิดลืมไม่ใช่อัลไซเมอร์หรือว่ากำลังเป็นอัลไซเมอร์อันนี้มันสะท้อนเห็นถึงความไม่รู้ตัวความไม่มีสตินะซึ่งมันเกิดขึ้น กับเรานี่วันละหลายครั้งวางของไม่เป็นที่นะหรือว่าวางของแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวแล้วมันก็วางง่ายมากเลยมือของเรานีนะ่มีประโยชน์มากมายในะในการจับการถือแต่ว่าบทเวลาที่จะวางเวลาที่จะปล่อยนี่มันก็ทำได้ง่ายมากง่ายจนกระทั่งจำไม่ได้ว่า วางอะไรไว้ที่ไหนแต่ลองสังเกตดูนะใจของเราเนี่ยมันมีปัญหาตรงกันข้ามใจของเราเนี่ยมีปัญหาคือว่าชอบแบกบชอบยึดชอบจับชอบชวยแล้วก็ยึดเอาไว้ตะพึดตะพือเลยในขณะที่มือของเรามันวางอะไรต่ออะไรเนี่ยง่ายมากวางไม่เป็นที่ไม่เป็นทางแต่ว่าใจเนี่ยนะ กับยึดกับชวยแล้วก็จับเอาไว้แน่นเวลาจะปล่อยนี่ปล่อยยากเหลือเกินไปจับไปช่วยอะไรนะก็จะจับชวยเรื่องราวความทรงจําในอดีตที่มันเจ็บปวดอาจจะเจ็บปวดเพราะว่าถูกทําร้ายถูกต่อว่าด่าทอถูกรังแกถูกโกง ถูกทะเลหักหลังเพื่อจะเจ็บปวดเพราะว่าสูญเสียคนรักของรักแล้วก็ยิ่งเป็นความรู้สึกผิดหรือการกระทำที่ไม่ดีนะกับใครบางคนที่เรารักเนี่ยมันก็ยิ่งยิ่งจับยิ่งชฉวยไว้นั่นพอนึกถึงทีไรก็เศร้าโศกเสียใจในบางเรื่องหรือว่าโกรธแค้นโมโห ในเรื่องอื่นจนกินไม่ได้นอนไม่หลับแม้แต่เวลาภาวนานะเวลามาเจริญสติเนี่ยมันก็ยังไม่ไวายนะไปหยิบไปฉวยเอาเรื่องเหล่านั้นนะเอามานะทิมแทงบีบคั้นจิตใจไม่ใช่แต่เฉพาะเรื่องในอดีตเท่านั้นนะไอ้สิ่งที่ไม่เกิดขึ้นในอนาคตนะแต่ก็วาดภาพจินตนาการเอาไว้นะ เป็นตูเป็นตาแล้วก็เป็นเรื่องลบเรื่องร้ายทั้งนั้นทำให้วิตกกังวลไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการเรื่องลูกหลานเรื่องพ่อแม่จะเป็นเรื่องความเจ็บความป่วยนะเป็นเรื่องการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเรียนต่อหรือการทำงานต่างๆก็แล้วแต่ มันยังไม่เกิดขึ้นนะแต่ก็นึกวาดภาพเอาไว้แล้วแล้วก็เชื่อเลยนะว่ามันมันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนก็เลยวิตกกังวลหนักอกหนักใจแล้วก็ไม่ยอมวางเวลาคนที่มีความทุกข์ใจเนี่ยนะมาหามาปรึกษาธรรมาเนี่ยคุยไปคุยมาธรรมาก็สรุปว่าเนี่ยนะมันต้องมันต้องปล่อยต้องวางนะ หลายคนก็จะพูดว่าพูดง่ายแต่ทํายากนะจริงๆการปล่อยการวางไม่น่ายากนะไอ้สิ่งที่มันยากก็คือการยึดต่างหากการยึดการแบกลองนึกภาพสมมติว่ามีหินหรือของหนักสักอย่างหนึ่งเนี่ยอยู่ข้างหน้าเราจะเป็นโต๊ะก็ได้นะลองแบกดูสิหลายคนก็จะสโหมันมันแบกนี่ มันหนักนะจะให้แบกไว้นานๆนี่ไม่ไหวนะอยากจะปล่อยอยากจะวางเวลาแบกของหนักเนี่ยนะเราจะรู้สึกเลยว่าการวางเนี่ยมันง่ายกว่าการแบกแต่ทำไมเนี่ยนะเรื่องของใจเนี่ยเราถึงพูดว่าวางเนี่ยมันยากแต่ไม่เคยถามเลยว่าเราแบกเนี่ยนะมันง่ายเหรอ แบกหรือถือมันไม่ง่ายหรอกแล้วทำไมยังแบกทำไมยังยึดเอาไว้ทั้งที่มันไม่ใช่เป็นของดีสักหน่อยนะเรื่องความเจ็บปวดในอดีตเนี่ยนึกถึงทีไรเจ็บทุกทีปวดทุกทีไม่อยากจะนึกไม่อยากจะคิดแต่ว่ามันก็ทำไม่ได้ก็ยังแบกยังยึดเอาไว้มันเหมือนกับมีดที่กรีดนะ กีดใจเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าบางย่างก็เหมือนกับเป็นไฟนะที่เผาลนจิตใจการแบกการยึดเรื่องราวแบบนั้นหรืออารมณ์ที่สืบเนื่องนะบางครั้งมันเหมือนกับเราถือฐานก้อนแดงๆหรือถือกองไฟไว้ในมือนะมันเจ็บนะจะทำไมไม่วางในมือรู้ว่า วดนะทำไมไม่ปล่อยอันนี้เป็นปัญหาของใจนะใจเนี่ยนะมันชอบแบกนะชอบแบกชอบยึดในสิ่งที่ทำความเจ็บปวดให้ทั้งบีบคั้นทั้งเผาลนทั้งกรีดแทงมันต่างจากร่างกายของเราต่างจากมือนะมือนี่มันปล่อยมันวางง่ายเหลือเกิน จนกระทั่งจําไม่ได้ว่าวางไว้ที่ไหนวางไว้ตรงไหนวางไว้เมื่อไหร่ไอ้ส่วนใจนี่มันมีแต่จะแบกจะยึดเอาไว้ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางแม้ว่าจะปัญหานะจากมือที่มันชอบปล่อยชอบวางไม่เป็นที่เนี่ยกับใจที่มันชอบยึดชอบแบกนะตะพึตะพือน,น,นี่นะมันจะเป็นปัญหาที่ต่างกัน คนละประเภทเลยนะแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันอย่างนึงคือมันเกิดจากความไม่มีสติความไม่รู้ตัวเมื่อเราวางระวางังขณะที่ใจเราลอยหรือว่าใจเรายังไปจดจ่ออยู่กับอะไรสักอย่างที่อยู่ข้างหน้าเราวางโดยไม่รู้ตัวโดยไม่ใส่ใจถึงเวลาจะใช้มันถึงเวลาจะหามันหาไม่เจอ จำไม่ได้วางไว้ไหนในทางเดียวกันที่เราแบกเรายึดทั้งเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วหรือยังมาไม่ถึงรวมทั้งอารมณ์นะที่สืบเนื่องเช่นความเศร้าวความโกรธความรู้สึกผิดความวิตกกังวลความหนักใจอันนี้ก็เพราะความไม่รู้ตัวเหมือนกันเพราะไม่มีสติถ้าเรามีสติเรามีความรู้ตัวเนี่ยนะเราจะไปแบกมันได้อย่างไร ก็มันเป็นของหนักเป็นของที่ทิมแทงจิตใจคนที่รักตัวเนี่ยนะเขาไม่ทําอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ตอนนั้นมาลืมตัวตังหากมาเมืเ่อคนที่พบว่าบ้านกําลังถูกไฟไหมนะ้ไฟก็ไหม้ไปเยอะและ้วตกใจนะเข้าไปในบ้านนะพยายามขนทรัพย์สมบัติออกมา แต่บางคนเนี่ยสิ่งที่ขนเนี่ยสิ่งที่แบกเนี่ยนะไม่ใช่โทรศัพท์ไม่ใช่โทรทัศน์ไม่ใช่เพชรนินจินดาเลยนะแต่แบกโอ่งนะแบกตุ่มนี้ออกมามันก็หนักนะโอ่งหรือตุ่มเนี่ยแต่ตอนนั้นเนี่ยไม่รู้สึกว่าหนักเลยนะพอวิ่งไปสักพักนะไกลาจากอันตรายแล้วถึงค่อยรู้สึกว่าโอ้ยมันหนักก็ เพิ่งนึกได้ว่าเราแบกโอ่งเนี่ยตอนนั้นวางเลยมันวางทันทีเพราะว่ามันรู้แล้วว่าเป็นของหนักแต่ตอนที่วิ่งหนีด้วยความตื่นกลัวนี่ไม่รู้นะมันทำไปโดยอัตโนมัติก็ว่าได้ตอนนั้นไม่รู้สึกว่ามันหนักแต่ร่างกายมันรู้นะร่างกายมันก็มันก็ต้องทำตามคำสั่งของใจนะพอวางเสร็จจึงรู้สึกปวดรู้สึกเมื่อยบางทีปวดเมื่อยไปหลายวันเลยทีเดียว ตอนนั้นไม่รู้ตัวนะเราแบกของหนักนะเพราะความไม่รู้ตัวไม่มีสติเพราะความตื่นกลัวตกใจนะแต่มันไม่ใช่เฉพาะความกลัวอย่างเดียวนะความโกรธหรือความเครียดแค้นเพียบก็ทำให้เราลืมตัวได้เหมือนกันบางทีก็ลืมตัวไปด่าเขาไปทำร้ายเขาแต่ระหว่างที่ลืมตัวเนี่ยจิตเนี่ยมันมุ่งไปที่ สิ่งนอกตัวเช่นกลัวเรากลัวอะไรเรากลัวสิ่งที่อยู่ข้างนอกเช่นไฟสัตว์ร้ายเราโกรธเราโกรธใครเราโกรธคนที่กําลังว่าเราหรือคนที่กําลังทําร้ายเราแล้วคิดแต่จะตอบโต้จิตที่มันส่งออกนอกเนี่ยมันลืมกลับมาดูตัวเองกลับมาดูว่าไอ้ความกลัวกำลังเผาผลาญใจ แล้วพอไม่รู้นะั่นนันก็เลยแบกเอาไว้เพียงเรานะมีสตินะกลับมารู้สึกตัวเนี่ยเราก็จะรู้ใจเลยโอ้ใจนี่มันกาลังแบกอะไรต่ออะไรเยอะแยะแค่รู้เท่านั้นนะมันวางเลยนะพอรู้ว่าโกรธนะกำลังเกิดข,ขึ้นกับใจเนี่ยมันวางทันทีนะพอรู้ว่ากาลังกลัวตื่นตระหนกตกใจพอรู้ปุ๊บนี่มันวางเลย ไอ้ที่ไม่วางเพราะไม่รู้ไม่รู้ตัวไอ้ที่ไม่รู้ตัวเพราะจิตมันส่งออกนอกนะมันไปจดจ่ออยู่กับรูปที่อยู่ข้างหน้าหรือเสียงที่ได้ยินและอารมณ์เหล่านี้เนี่ยมันก็ฉลาดนะมันก็อยากจะยึดครองจิตใจเรานาน,านๆมันอยากจะฝังตัวอยู่ในใจเราไปเรื่อยๆครอบงำชีวิตจิตใจของเรา ไปไม่มีกำหนดนะมันก็เลยหลอกให้จิตเนี่ยไปจดจ่ออยู่กับสิ่งนอกตัวพอรู้ว่าถ้าจิตเนี่ยนะกลับมาดูกลับมามองตนนะมันจะเห็นอารมณ์พวกนี้นะกำลังครอบงำนะกำลังเรียกว่าข่มขี่นะจิตใจแล้วถ้าจิตเห็นตรงนี้นะมันสลัดนะมันสลัดตัวกไปเลยไม่ยอมนะตกเป็น หรือตดเป็นเบีย้ยล่างของอารมณ์เหล่านี้อารมณ์เหล่านี้มันกลัวมันกลัวถูกรู้ถูกเห็นเหมือนกับโจรนะที่แอบเข้ามาขโมยของในบ้านเนี่ยมันก็กลัวเจ้าของบ้านเห็นแมันพยายามทำให้เจ้าของบ้านเนี่ยนะนะไปเมื่อมองออกไปข้างนอกเช่นอาจจะมีพรกพวกอีกกลุ่มหนึ่งนะไปทำเสียงดังอยู่ข้างนอก เจ้าของบ้านก็เลยไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอกหารูมามว่าในบ้านนี่นะโจนี่มันเข้ามาถึงห้องนอนแล้วแล้วมันก็กำลังจะเอาของมีค่าออกไปอันนี้ก็เป็นลูม้นะของของอารมณ์เหมือนกันนะอารมณ์เนี่ยมันก็ไม่ว่าจะเป็นความเศร้าความโกรธเนี่ยมันก็พยายามล่อให้จิตเนี่ยออกไปจดจ่ออยู่สิ่งนอกตัวเช่นนึกว่าจะด่าเขายังไงดีนึกว่าจะทํร้ายเขายังไงดีหรือบางทีก็ไปทะเลาะ เบาแวงกับเขาซะละไอ้ตอนที่ทะเลาะเบาแวงเนี่ยด่ากันด้วยคําที่เจ็บปวดเนี่ยตอนนั้นเนี่ยหารู้ไหมว่าจิตเนี่ยไอ้ความโกรธเนี่ยมันนะมันเข้ามานะเล่นง,งานจิตใจไอ้เราเนี่ยอยากจะไปทําร้ายเขาอยากทํทให้เขาเจ็บปวดนะให้สาสมนะแต่หารู้ไหมว่าใจเราเนี่ยมันถูกทําร้ายแล้วถูกเผาลนนะด้วยความโกรธอยากให้เขาอยาก แช่งชักให้เขาไปลงนรกนะแต่ว่าจิตของเราตอนนั้นมันลงนรกไปซะละไม่รู้ตัวนะลงนรกไปแล้วยังไม่รู้ตัวอีกนะอันนี้เพราะว่าเสียท่านะถูกไอ้ความโกรธมันหลอกแต่ทันทีที่เรากลับมารู้นะืรู้ตัวกลับ,ลบมามีกลับมาเห็นนะเห็นความโกรธนะรู้ตัวว่าโกรธนี่มันหลุดเลยนะคนที่กำลังโกรธโกรธอยู่เนี่ยนะพอรู้ตัวโกรธนี่หลุดเลย มันไม่ต้องไปกดนะไม่ต้องไปบีบไม่ต้องไปไปไปขับไล่นะเพียงแค่รู้ทันเหมือกเจ้าของบ้านพอรู้พอพอเหลียวหลังมาดูเห็นขโมยกําลังขโมยกําลังอ่าขนทรัพย์สมบัติอยู่นะขโมยมันตกใจเลยมันหนีไปเลยทันทีที่มันสบตาก,กับเจ้าของบ้านันถ้าเรารู้ตัวได้นี่นะมีสติมันจะวางมันจะวางเอง ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นบอกว่าปล่อยวางมันยากนะมันก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายเมื่อเรามีสติรู้ตัวไอ้ที่เคยเป็นเรื่องง่ายคือการแบกมันก็จะยากขึ้นเพราะว่าเราไม่เผลอนะก็การแบกก้อนหินเนี่ยมันจะถ้าไม่เผลอเนี่ยไม่มีใครทำหรอกนะเพราะเผลอเนี่ยจึงไปแบกหินแบกโอก่งแบกตุ่มนะวิ่งหนีไฟ หรือเพราะไม่รู้ตัวถึงทําอย่างนั้นลองฝึกดูนะอาจจะฝึกนะถ้าบอกว่า,าการปล่อยวางนะอารมณ์หรืออดีตอนาคตเนี่ยมันเป็นเรื่องยากก็อาจจะลองเริ่มต้นจากการที่เรามาฝึกฝึกกับกายก่อนเวลาจะวางของอะไรนะก็วางอย่างมีสติรู้ตัวขณะที่ถือเนี่ยนะก็มีสติอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นของเล็กของน้อยเช่น ดินสอปากกาแว่นตาโทรศัพท์หรือกุญแจรวมทั้งกระเป๋าเงินในตอนที่ถือเนี่ยนะก็ให้ถือด้วยความรู้สึกตัวมีสติและเวลาจะวางเนี่ยก็ให้มีสติรู้ตัวอย่าเพิ่งไปรีบวางเพื่อที่จะไปหยิบไปจับไปฉวยสิ่งอื่นที่กำลังจะต้องการใช้นะเช่นโทรศัพท์หรือว่าช้อนนะหรือว่าแก้ว ก่อนที่จะหยิบจะจับอะไรเนี่ยนะก็ให้มีสติรู้ตัวกับการวางสิ่งที่อยู่ในมือก่อนอันนี้เป็นการฝึกจเจริญสตงิง่ายๆเลยนะแล้ววันวันหนึ่งเนี่ยเราวางของนะเป็นร้อยร้อยอย่างนะลองสังเกตดูวันวันหนึ่งเนี่ยเราวางของเนี่ยที่อยู่ในมือเนี่ยเป็นร้อยร้อยครั้งตื่นเช้าขึ้นมาอ่ะถูฟันพอถูฟันเสร็จแล้วก็วาง วางแปรงสีฟันที่จริงก่อนจะถูนเนี่ยมันต้องวางยาสีฟันอยู่แล้วนะวางยาสีฟันเสร็จแล้วก็วางแปรงสีฟันนะบางทีอาจจะวางขันก่อนด้วยซ้ำนะแค่ไม่กี่นาทีก็วางไปแล้วสามอย่างถ้าถามใจตัวเองว่าวางยังมีสติหรือเปล่าวางด้วยความรู้ตัวหรือเปล่าหรือว่าทําไปโดยอัตโนมัติไอ้พอทําไปโดยอัตโนมัติเนี่ยถึงเวลาจะหาหาไม่เจอ แต่ถ้าเราลองนะวางของอะไรเนี่ยแต่ละชิ้นแต่ละอย่างเล็กน้อยแค่ไหนเนี่ยในชีวิตประจำวันอย่าวางด้วยอัตโนมัตินะอย่าวางด้วยความเคยชินวางด้วยความรู้สึกตัวใส่ใจค่อยๆวางก่อนที่จะไปหยิบอย่างอื่นวันหนึ่งเนี่ยเราก็มีโอกาสเจริญสติด้วยการวางของนียอย่างใส่ใจเนี่ยเป็นร้อยๆครั้งนะยังไม่ต้องพูดถึงว่าระหว่างที่ทำสิ่งใดเนี่ยก็ทำด้วยความรู้ตัว ถูฟันนะก็ถูด้วยความรู้ตัวไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นนอกจากการรับรู้ว่ากายกำลังนะถูฟันกำลังอาบน้ำอันนี้เราทำความรู้สึกตัวในขณะที่ทำกิจต่างๆถ้าทำนี้ได้เป็นนิสัยยิ่งดีเลยเพราะว,าวันหนึ่งนึงเนี่ยเราทำอะไรต่ออะไรมากมายตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนเนี่ยเราทำอะไรเยอะแยะนะด้วยด้วยมือนะด้วยกายของเรา อาบน้ําถูฟันกินดื่มเขี้ยวลิ้มเดินไปข้างหน้าถอยไปข้างหลังเหลวซ้ายแลขวากลือน,น้ําลายกระพริบตาอิตรลาปัสวะอันนี้คือทําด้วยกายทั้งนั้นและระหว่างที่ทําด้วยกายก็ให้รู้กายก็คือรู้ว่ามันกําลังกายกําลังทําอะไรนะอย่างอื่นยังไม่อย่าเพิ่งสนใจนะทาทีละอย่างระหว่างที่อาบน้ำนะถูฟันก็ยังไม่ต้องคิดนะว่าเช้านี้จะ ทำอาหารอะไรนะให้หลูกกินหรือว่าเช้านี้จะทำอาหารอะไรให้คนในวัดให้พระได้ฉันทำทีละอย่างนะเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างเวลากินข้าวก็ใจก็รับรู้อยู่การกินข้าวหลายคนทำหลายอย่างพร้อมกันเช่นกินข้าวไปด้วยอ่านหนังสือไปด้วยกินข้าวไปด้วยเช็คข้อความหรือว่าตอบไลน์นะเล่น Facebook กินไปด้วยคุยไปด้วยกินไปด้วยปรึกษาหาหรือเรื่องงานการหรือกินไปด้วยคิดเรื่องงานการไปอันนี้เราทําหลายอย่างพร้อมกันดูเหมือนว่าเป็นการใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพแต่ว่ามันเป็นการใช้ใจนะในทางที่บั่นทอนเพราะว่าทําให้ใจเนี่ยนะมีสมาธิยากสติก็มียากแล้วถึงเวลาก็กลายเป็นคนที่หยุดความคิดไม่ได้คิดฟุง้งปรุงแต่งไปไม่หยุดไม่ย่อน กลายเป็นว่าแทนที่จะใช้ความคิดนะความคิดมันใช้เราแทนเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ใช้ความคิดเท่าไหร่นะเราใช้ความคิดน้อยวันหนึ่งอาจจะใช้ความคิดสักไม่กี่ชั่วโมงในหนึ่งวันนะแต่ที่เหลือความคิดมันใช้เราอันนี้เพราะว่าเราปล่อยเราสร้างนิสัยนะฟุ้งซ่านด้วยการทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันและเพราะเหตุน,นี้แหละนะเวลาจะหาของเลยหาไม่เจอ เพราะตอนที่วางของเนี่ยใจมันลอยคิดโน่ยคิดนี่ลองสร้างนิสัยใหม่นะเวลาจะวางของอะไรเนี่ยก็วางอย่างมีสตริรู้สึกตัวไม่ผุนผันเวลาทำอะไรก็ทำด้วยความรู้สึกตัวคิดอะไรมันก็ไม่เผลอคิดนานวางมันลงได้และวิธีนี้แหละนะมันจะช่วยสร้างนิสัยใหม่ให้กับใจของเราจะไม่เผลอชอบแบบชอบยึด นะอะไรตะพฤตตะพือจนกระทั่งทำร้ายตัวเองอาจจะไม่ทำร้ายกายแต่ทำร้ายจิตใจทำให้ทุกข์ทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับทำให้เครียดนะฝึกใจเนี่ยให้ปล่อยวางนะดยการนะมาฝึกกายของเราเนี่ยเวลามันจะวางแล้วก็วางอย่างมีสติวางด้วยความรู้สึกตัวจะทำอะไรก็ทำด้วยสติด้วยความรู้สึกตัวนะฝึกกายดีมันก็ไปฝึกใจนะให้ ให้ดีตามไปด้วยโดยเพราะกลับมามีสติมีความรู้สึกตัวซึ่งช่วยทำให้วางอะไรต่ออะไรได้ง่ายขึ้นชาติี้กเท่านี้นะครับ